อมไม่ยอมเก็บนะมีป้องเก็บแบบนี้ด้วยนะครับอีกทีหนึ่ง อืม อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยครับทีนี้ หมดเวลาเรียบร้อย แต่ครูเจมจะไม่เอาเป้ามาก่อนเตะเป้ากันดีกว่าเนาะ นะครับเอ เป้าครูเจมมีหลายสีนะครับสีเขียวก็มีสีเหลืองก็มีสีน้ำเงินก็มีสีชมพูก็มีนะครับแต่ละเป้าก็มีลักษณะเหมือนเหมือนกัน เราสามารถที่จะเตะอันไหนก็ได้แต่เวลาเตะเตะตรงไหนรู้หรือยังครับเรารู้หรือยัง เราจะรู้ เราจะเตะตรงลายการ์ตูนแล้วเตะแล้วออกเสียงไงครับ จริงเหรอเตะแล้วออกเสียงไงนะ เวลาเตะต้องออกเสียงให้ถูกต้องแล้วเวลาเตะต้องมีการกำหมัดต้องมีการตั้งการ์ดในท่าเตรียมด้วยตั้งการ์ดในท่าเตรียมตั้งการ์ดอย่างไรดีตั้งการ์ดอย่างไรดีนะครับตั้งการ์ดกำหมัดเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้ถ้าเราจะเตะข้างขวาข้างขวาก็อยู่ข้างหลังแค่นี้เอง แล้วเวลาเตะแล้วก็ออกเสียงเอื้อตั้งการ์ดแค่นี้ เอื้อแค่นี้นะครับเวลาเตะใช้ตรงไหนเตะครับตรงไหนเตะ ด้านหลังเท้าเตะนะครับเราจะไม่ใช้ปลายนิ้วจิ้มมาไปในเป้าแบบนี้เดี๋ยวเป้าคุณเจมส์ก็จะขาดออกทะลุออกและนิ้วเท้าก็อาจจะเจ็บได้ เราต้องเหยียดเท้าให้เป็นด้วยนะครับถ้าเหยียดเท้าเป็นแล้วเตะได้แรงแน่นอนเอาละครับคุณเจมส์จะแบ่งแถวขอสักสี่แถวแล้วกันนะทุกคนฟังดีๆนะคุณเจมส์จะให้ใครไปอยู่แถวไหน เอ่อ น้องน้องคนนี้ครับชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะครับ น้องแบงค์ครับขยับมาอยู่หลังน้องสแตมน้องก็อยู่หลังน้องดิวครับ เออเอาละต้องมาต่อหลังตรงนี้